โดยเฉพาะ มาตั้งแต่ มารดามีบิดามีสัตว์โอปปาติกะมีนี่มืดหน้าเลยเขาไม่รู้เรื่อง แม่เขาก็นึกว่าเนี่ยตัวบุคคลตัวตนเราเขานี่มีเป็นแม่คลอดออกมาเป็นชลาพุชโยนิ ถ้าจะคลอดหรือว่าทำให้เกิดเป็นโอปปาติกะโยนิ เขาพูดไม่ถูก เขารู้ไม่ได้ เข้าใจไม่ได้เป็นตัวเป็นตนเป็นเรื่องเป็นราวเป็น เทวนิยมเป็น อะไรต่ออะไร ไปหมดนะ เริ่มตั้งแต่ทาน ข้อหนึ่งเลย นัตถิทินนังเขาก็เข้าใจไม่ได้ ท่านบอกว่านัตถิทินนังทานสอนถ้า พูดเรื่องทานนี่เข้าใจเรื่องทานเนี่ย ทำทานแล้วมันไม่มีผลนัตถิทินนัง มันไม่มีผลกันเลยสอนอยู่ทุกวันเนี่ย เพราะเขาทำใจในใจไม่เป็น ทานแล้วเขาก็สร้างจิตเป็นสาเปโขไปหมดเลย เป็นท่านทั้งสาเปโขยืดยาวยืดไปเป็น สันอะไร ฮะ สันนิธิ ปฏิพัทธ์ จิตโตสันนิธิ สาเปสันนิธิเปโข ปริพุนชิตสามีติ อย่างนี้เป็นต้น คือทานแล้วก็มีจิตเกิดภพเกิดชาติหวังจะได้รวยอย่างนั้นทานแล้วหวังจะได้ไปอยู่วิมานนั้นทานแล้วจะต้องมีภพมีชาติอย่างโน้นอย่างนี้ ศาสนาพุทธไม่มีทานแล้วก็คือให้จบ เพราะถ้าคุณเข้าใจผิดศาสนายังมีภพมีชาติภพชาติคุณก็เลยยิ่งต่อไปเลย จากภพชาติแล้วก็โตก็ไปเป็น อะไรต่อปฏิพัทธ์สัมผัสปฏิ เป็นปฏิพัทธ์จิตโตเป็นผูกพันสัมพันธ์เลย มันมีภพมีชาติหวังแล้วเป็นวิมานเป็นอะไรอะไรขึ้นไปมันก็ผูกพันกับวิมานนั้นไปเสร็จแล้วก็สั่งสมเลยสันนิธิเปโขสั่งสมก้อนความหวังสั่งสมก้อนความเป็นภพเป็นชาตินั้นไปใหญ่เลย แล้วก็ถึงขั้นว่ามีชาติหน้าฉันจะไปมีสมบัติที่สั่งสมใส่คลัง นะสันนิธินี่คือคลัง เก็บสมบัติตัวตนสมบัติอะไรไว้แล้วก็จะได้ไปรับเสวยของฉันที่สั่งสมไว้ในชาติหน้า ปริพุนชิสามิติ ทานแล้วก็เป็นภพเป็นชาติเป็นเทวดาเป็นวิมาน ซ้อนกันมีเทวดามีวิมานศาสนาพุทธไม่มีเทวดาศูนย์ เทวดาศูนย์ ฆ่าเทวดาตายเกลี้ยงเลย เทวดากับนรกเป็น เหรียญคู่เหรียญ สองหน้า อันเดียวกัน ฆ่าเทวดาตาย สัตว์นรกก็ตายด้วยฆ่าสัตว์นรกเทวดาก็ตายพระพุทธเจ้าถึงเอาสัตว์นรกมาสอน เพราะไม่มีใครอยากฆ่าเทวดา เพราะมันงมงายมันหลงงมงายว่าเทวดามันน่ารักน่าชื่นใจน่าสุข พูดกันไม่รู้เรื่อง แต่นรกคุณชอบเหรอไม่ชอบมันละฆ่ามันเลย ฆ่านรกได้สวรรค์ก็ไปด้วยเพราะมันตัวใดตัวหนึ่งฆ่าก็สูญ ฆ่านรกหรือฆ่าสวรรค์ ฆ่าเทวดาหรือฆ่าสัตว์นรก ก็ได้ เพราะมันเป็นอันเดียวกัน ศาสนาพุทธถึงเป็นศาสนาที่ตีแตกเทวะ มีสัตว์นรกมีสัตว์สวรรค์ แล้วจบด้วยหมดสวรรค์หมดนรกไม่มีสัตว์นรกไม่มีสัตว์สวรรค์นี่คือศาสนาพุทธทุกวันนี้ก็ยังไปหลงสวรรค์6ชั้น แล้วเป็นเทวดาอะไรต่ออะไรยาวยืดขยายสัตว์นรกก็ไปใหญ่เลย ก็รู้แล้วว่านรกกับสวรรค์เป็นภพเป็นชาติ แล้วก็มาเรียนรู้จิตของเรามันเกิดภพเกิดชาติอย่างไรตั้งแต่หนึ่งหนึ่ง เริ่มต้นคู่หนึ่ง เกี่ยวกับสัตว์มันจะเกิดนรกสวรรค์กับสัตว์ยังไง ฆ่ากิเลสเราตัวนี้ เกี่ยวกับข้าวกับของมันจะเกิดนรกสวรรค์ข้าวกับของไงฆ่ามันอีก สัมผัสต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจ มันเกิดสวรรค์นรกยังไงฆ่ามันอีก หมดสวรรค์หมดนรกตั้งแต่ความเป็นสัตว์ตั้งแต่ความเป็นของตั้งแต่ความเป็นพืชธัญญาหารความเป็นสัมผัสต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจหมดนรกหมดสวรรค์ เป็นอรหันต์จ่อย มันไม่เห็นจะยากเลยพูดมันง่ายๆแต่เรียนดีๆแล้วมันไม่ยากเท่าไหร่ อาตมาว่าพวกเรานี่ฟังแล้วพอเข้าใจนะ ก็ใกล้นิพพาน เข้าใจใกล้นิพพานตั้งใจสนใจศึกษาจริงๆอาตมาไม่ได้พูดเล่นหรอก เข้าไปทำให้นิพพานเนี่ย มันลึกลับจนกระทั่ง คนไม่รู้ว่านิพพานเป็นยังไงวะพูดสับสนไปหมดเลย จนกระทั่งเดี๋ยวนี้โอ้อย่าไปพูดเลยนิพพานนะมันไปไม่ได้หรอกมันลึกไกลยาก ก็เลยไม่มีการศึกษานิพพานแล้วก็ตีนิพพานทิ้งไปเลยว่าเป็นไปไม่ได้ยิ่งทุกวันนี้ไม่มีนิพพานเป็นไปไม่ได้ คุณตีทิ้งศาสนาพุทธเจ้าตีหัวใจพุทธเจ้าทิ้ง ศาสนาพุทธเจ้าก็คือนิพพานเป็นหัวใจ ตีหัวใจพุทธเจ้าทิ้ง บาปกินหัว คุณไม่รู้คุณก็บอกว่าคุณไม่รู้ซะอย่าไปตีทิ้งของพระพุทธเจ้า ใช่ไหม นี่ตัวเองไม่รู้แล้วไปตีทิ้งของพระเจ้าอีกโอ้ มันบาปซ้ำบาปซ้อน นะ